ตำนานอ่ะมันดูแล้วมันมันน่าเชื่อเพราะว่าตรงถ้ำน่ะจะมีน้ำย้อยลงตรงถ้ำเหมือนเมืองบาดาลเก่าๆ
คือทุกที่มันมีหมดเลยโยมไม่ว่าจะเป็นเทวดาเป็นอะไรต่างๆ
ส่วนใหญ่ก็จะเจอ ข้างในอะครับ แต่ผมบอกไม่ถูกอะโยม
เป็นเพราะบารมีของพ่อปู่ครับผม
วันนี้ไม่มีใครที่ไม่รู้จักถ้ำนาคาเป็นอุทยานแห่งชาติบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬทุกคนพูดถึงเยอะมากหลายๆคนไปกันมาแล้วซึ่งการเดินทางไม่ง่ายเลยจะต้องเดินเท้าจากจุดเริ่มต้นไปบูชานะหลวงปู่อือลือที่ถ้ำนาคาแล้วย้อนกลับเนี่ยใช้เวลาประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงเป็นการเดินป่าทั้งหมดรวมถึงต้องปีนเขาขึ้นไปด้วยเพราะฉะนั้นคนที่จะไปจะต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมทำไมถ้ำนาคาจึงมีชื่อเสียงโด่งดังในปัจจุบันนี้อาจจะเพราะว่ามีหลายๆคนศรัทธาแล้วก็ไปเคารพสักการะบูชาแล้วได้พรตามที่ขอจะได้ยินข่าวนะดาราหลายท่านที่ไปบูชาแล้วก็มีการแก้บนไม่ว่าจะเป็นการรำถวายแก้บนการบวชให้กับปู่อือลือและอื่นๆแปลว่ามีคนที่ประสบความสำเร็จจากการบูชาหลวงปู่จริงๆตรงนี้เราถือว่าความเชื่อความศรัทธาเป็นเรื่องส่วนบุคคลโดยธรรมชาติแล้วตรงนั้นเป็นบริเวณนั้นจะเป็นหินทรายซึ่งเกิดการผุกร่อนตามกาลเวลาน้ำลมกัดเซาะก็จะเกิดเป็นร่องรอยแตกระแหงคล้ายกับเกล็ดงูแต่ถามว่ามีความแปลกอย่างอื่นอีกก็คือในบริเวณภาคอีสานโดยปกติจะเป็นถ้ำหินปูนกันหินปูนก็คือนึกถึงหินงอกหินย้อยเนาะแต่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้เป็นถ้ำหินดินหินชั้นหินตะกอนซึ่งบริเวณนั้นก็จะเป็นดินซะเป็นส่วนใหญ่แล้วมันก็เกิดการแตกระแหงได้เป็นหินทรายแล้วก็ผุกร่อนตามกาลเวลาโดนน้ำกัดเซาะเป็นร่องรอยที่คล้ายเกล็ดงูถามว่าเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงของหินสภาวะภูมิอากาศโลกแบบนี้สามารถกัดกร่อนพื้นผิวของโลกได้มากน้อยแค่ไหนจริงๆต้องบอกว่ามีทั่วโลกเลยประเทศต่างๆก็เกิดร่องรอยปรากฏการณ์ทางธรรมชาติแบบนี้เยอะแยะมากมายแกรนด์แคนยอนเองก็เป็นจุดหนึ่งเลยที่ทุกคนต้องรู้จักอันนั้นก็เกิดจากการกัดกร่อนโดยกระแสน้ำก็คือเดิมมันเป็นแม่น้ำมาพูดง่ายๆแล้วมันก็เซาะมันก็กัดกร่อนมันก็เกิดเป็นหลืบเป็นเวิ้งเป็นแอ่งเยอะแยะมากมายจนกระทั่งน้ำค่อยๆลดระดับต่ำลงก็เลยเห็นเป็นหน้าผาสูงชันของแกรนด์แคนยอนซึ่งดังไปทั่วโลกปัจจุบันเหลือแค่น้ำแค่แอ่งก้นๆนิดเดียวเองนะอย่างที่คุณพี่เคยได้ยินข่าวก็จะมีหินสมองนะมีหินสามวา มีรูปร่างที่แตกต่างกันแต่เป็นการสึกกร่อนคล้ายๆกันก็คือมีรูปร่างคล้ายสมองก็คือโดนกัดกร่อนโจรเกิดแอ่งเกิดร่องรอยคล้ายสมองอันนี้ของเราก็คล้ายๆเกล็ดงูแต่ถามว่าใช่ฟอสซิลงูยักษ์ในอดีตกาลไหมอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็นหินทรายนะเพราะว่าถ้าเป็นฟอสซิลงูก็คือจะต้องเป็นคาร์บอนเป็นเนื้อเยื่องูที่ถูกกาลเวลาทับถมจนกลายเป็นฟอสซิลซึ่งอันนี้ไม่ใช่แต่เป็นหินทรายที่ถูกกัดกร่อนแล้วมีรูปร่างลักษณะคล้ายเกล็ดงูผู้ไปที่จังหวัดน่านก็จะมีแพะเมืองผีอันนั้นก็เป็นปรากฏการณ์กัดกร่อนโดยน้ำโดยลมจากธรรมชาติเหมือนกันก็คือเป็นแท่งเสาหินอะสูงๆเลยคือแบบตระหง่านคล้ายๆถ้าเทียบก็คือเหมือนกับแกรนด์แคนยอนเมืองไทยเขาเรียกแบบนั้นถือเป็นแกรนด์แคนยอนเมืองไทยก็เป็นสิ่งอัศจรรย์ของคนไทยอีกหนึ่งที่จังหวัดอุบลมีอีกงานชื่อว่า สามพัน โบกก็คือพื้นดินถูกกัดกร่อนเป็นหลุมๆๆเป็นรูเหมือนมีแอ่งน้ำ สามพัน แอ่งแต่มีแอ่งหนึ่งคือเด็ดมากหน้าตาคล้ายมิกกี้เมาส์เขาก็เรียกแอ่งมิกกี้เมาส์ซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ในแง่ของวิทยาศาสตร์เพราะว่าชั้นหินตะกอนเองก็ไม่ได้แข็งแรงมากก็คือสึกกร่อนได้ง่ายโดนน้ำโดนลมกัดเซาะก็จะเกิดร่องรอยหรือโดนความร้อนมากๆตอนกลางวันร้อนจัดตอนกลางคืนเย็นจัดนะเดี๋ยวขยายเดี๋ยวหดสุดท้ายก็เกิดการแตกตัวออกก็คือเป็นร่องรอยของหินแต่ใครที่จะไปเที่ยวถ้ำนาคาห้ามโดยเด็ดขาดคือไม่ต้องเอาอาหารขึ้นไปกินไปให้เรียบร้อยเลยเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยดอกไม้ธูปเทียนไม่ต้องติดตัวขึ้นไปเวลาเอาขึ้นไปก็ถือเป็นขยะบนนั้นอยู่ดีแผ่นทองคำเปลวไม่ต้องเอาไปติดเพราะว่าเป็นสถานที่ที่เราเคารพสักการะบูชาไม่ต้องไปเอาสิ่งใดๆขึ้นไปเลยเพราะว่าการเอาหินไปวางเอาดอกไม้ไปวางเอาอาหารไปถวายแบบนี้บางคนลืมเก็บกลับลงมาก็ถือเป็นขยะบนนั้นหลายคนมีไปขีดเขียนด้วยจะบอกว่าใครขีดเขียนทำลายหินหรือเก็บหินกลับบ้านเจอปู่แน่บอกได้เลยเพราะฉะนั้นอย่าโดยเด็ดขาดที่จะนำสิ่งของใดๆติดไม้ติดมือกลับมาหลายคนเคยได้ยินข่าวที่เราไปเที่ยวโบราณสถานตามวัดเก่าๆอยุธยาแล้วมีคนเก็บหินกลับบ้านอ่ะสุดท้ายมีวิญญาณตามไปอย่าโดยเด็ดขาดเลยเพราะฉะนั้นดูแต่ตามืออย่าต้องของจะเสียถ้าคุณมีโอกาสก็จะแวะไปเที่ยวถ้ำนาคาบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬเช่นกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับเจอปู่แน่